เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน เจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทาง 480 482 480 482 นะท่าน แบ่งปันแนวทางล่างนะ5959 โคเดียว ก็ เป็นแนวทาง 16 มกราคม โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับนะ 480 482 ล่าง 5959 ไม่ดีครับสวนแตง แบ่งปันแนวทาง 94 95 99 64 68 61 72 94 95 99 72 64 68 61 ก็ขอบคุณแนวทาง ต่อไปครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง พี่ทาย แบ่งปันคู่ 70 71 72 94 94 95 96 97 แบ่งปัน7คู่เป็นแนวทาง แบ่งปัน7คู่เป็นแนวทางก็ขอบคุณมาก ไปต่อกันใบนี้ครับนะใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางรอสอนอ110หน่วยแบบ4ตัว 0967 0967 แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทาง ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับนะ สำหรับแนวทางข้อมูล ไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับท่านแบ่งปันแนวทาง คู่2ตัวด้วยแต้ม แบ่งปัน51 5 51 61 71 81 91 52 62 72 82 92 52 62 72 82 92 ก็ขอบคุณมากครับท่าน ไปต่อกันใบนี้ครับนะใบนี้อชายเด่น ในฐานล่าง5กับ6 2 1 5 6 2 1จับคู่5 1 5 2 6 1 6 2ดับล่าง8 0 7 8 0 7ก็ขอบคุณไปต่อกันเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง คู่7 7 7 9 7 4 7 3 9 6 9 2 9 3 9 4 9 7 7 9 6 7 9 7 3 5 9 3 7 7 9 7 7 7 9 9 6 9 3 9 7 7 5 9 3 9 6 7 4 7 9นะวิ่ง7กับ9เนาะน้องโอเล่ เจ้าของแนวทาง ต่อไปเจ้านี้แบ่งปันแนวทางหน่วยมหาโชค แบ่งปันหนึ่งนะแบ่งปันหนึ่งตัวเดียวครับนะ แบ่งปันตัวเดียวหนึ่ง ยังไงก็ขอบคุณมาก ขอบคุณแนวทาง ไปต่อกันใบนี้ครับยุทธ แบ่งปัน9 4 5 7 4 9 7 4 5 9 0 4 4 5 4 9 0 4 9 4 5 7 4 9 7 4 5 9 0 4 4 5 4 9 0 4ก็ขอบคุณมากครับ สำหรับแนวทางไปต่อกันเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ควรนะท่านควร แบ่งปัน7 3 5 7 5 7 3 5 3 7 5 5 3 7 3ต่อไปเจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทางชุด3ตัว950 951 961 971นะ2ตัวท้าย62 63 64 6566ครับท่าน ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจไปต่อกันเจ้านี้ ใบนี้ชุดเต็มล่างนะพ่อน้องมิน แบ่งปัน1 3 1 5 1 6 1 9 3 3 3 5 3 6 3 9 5 6 5 9 6 9 2 4 4 3ก็แบ่งปัน รวม13คู่ครับท่าน ไปต่อกันเจ้านี้ครับนะเจ้านี้ก็แบ่งปันนะท่านแนวทาง ดับหน่วยดับ10ดับ 10ดับหน่วยนะท่านนะ แบ่งปันดับ4ช่องนะท่าน ดับ10ดับหน่วยดับ10ดับ0ดับ หน่วย5กับ6แล้วก็ดับ10หน่วย3 4ดับหน่วย0 1นะท่าน ก็เป็นท่านดับ10หน่วย0 5 6 3 4 0 1ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นท่าน ดับหน่วยล่างนะ แบบ2ตัว เจ้านี้ก็แบ่งปัน ดับ3 4ดับ3ดับ4ดับ2ตัวเป็นแนวทางก็ขอบคุณอย่างมาก ไปต่อกันใบนี้ครับท่านใบนี้ก็แบ่งปันนะท่านแนวทาง ของพี่ไทยนะคุณบิดรพรมันดา แบ่งปันคู่1 6 1 7 1 8 1 9 2 6 2 7 2 8 2 9 3 6 3 7 3 8 3 9 4 6 4 7 4 8 4 9ครับท่าน เจ้านี้ก็แบ่งปันหลายชุดนะ ไปต่อกันใบนี้ครับท่านเจ้านี้ NVO แบ่งปันแนวทาง1 4 5 1 4 5แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง เจ้า NVO ก็แบ่งปันอีกหนึ่ง แนวทางด้วยครับท่าน ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจกำลังเจอด้วยครับท่านนะ ไปต่อกันใบนี้ครับนะใบนี้ก็เป็นแนวทางสุพรรณนายหนุ่มสุพรรณ แบ่งปัน7879 70 7879 70 989 990นะ7879 70 989 990แบ่งปัน6คู่เป็นแนวทางขอบคุณอย่างแรง ต่อไปครับใบนี้ ยุด ชุด2ตัวล่าง แนวทาง1 6 3 6 2 7 2 3 1 6 3 6 2 7 2 3แบ่งปัน4คู่ครับท่าน แบ่งปัน4คู่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณทุกแนวทางเลยครับนะ ถ้าว่าชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเราเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม